เนมตัญญุตากินแต่พอดิบพอดีนะจ๊ะ หนังสือป้าหน้าโปรไฟล์เลยจ้ะ อาจารย์จบหมอมาเหรอครับจินตนาการเอาเองเท่านั้น กูไม่ต้องจบหมอจ้ะกูมีคนที่ยิ่งกว่าจบหมออีกคือพระพุทธเจ้า ไม่จำเป็นต้องจบหมอจ้ะ การที่มึงจะรู้เรื่องอะไรมึงไม่จำเป็นต้องจบหมอ เก็ตเนาะการที่มึงจะดูแลสุขภาพตัวเองมึงไม่จำเป็นต้องจบหมอก็ได้จ้าการที่มึงจะรู้ว่าไขมันพอกตับเป็นอย่างนี้กินเกลือมากเกินไปเป็นไตกินเค็มมากเกินไปเป็นไตกินหวานมากเกินไปเป็นเบาหวาน
คนฟังทำให้คนฟังเข้าใจง่ายครับ
มึงไม่ต้องจบหมอก็ได้จ้ารู้ได้
นี่คือการสื่อสารนะครับการสื่อสาร
รู้ได้เลยที่มึงไม่รู้เพราะมึงโง่ไม่คิดจะขวนขวายในการศึกษา
อาจารย์เบียร์ แน่นอนหลังจากจบ
มันไม่จำเป็นต้องจบหมอก็ได้กูก็แนะนำได้กินเค็มกินเค็มเยอะเกินไปเป็นไตต้องต้องการที่กูแนะนำอย่างนี้กูต้องจบหมอด้วยเหรอ
นิเทศศาสตร์ นิเทศศาสตร์
อยากได้หนังสือแบบไม่มีลายเซ็นอาจารย์จะไปเจอตัวเป็นๆเองครับต้องทำยังไงดีหนังสือทุกเล่มกูไม่มีลายเซ็นจ้ะ ลายเซ็นกูกูไม่ได้เซ็นสักเล่มกูเซ็นแค่สามร้อยสามสิบเล่มที่เขาจองไว้ที่เหลือกูไม่ได้เซ็นเลยสักเล่มหนึ่ง กูไม่มีเวลามานั่งเซ็นหนังสือหรอก บริจาคร่างกายให้โรงพยาบาลได้จากคาไหมได้สิ ตอนนี้ปู่กำลังไลฟ์ติอาจารย์อยู่ครับโอ้ยปล่อยเขาไลฟ์ไปเถอะมึงก็ไม่ต้องไปสนใจ ใครอยากดูก็ดูใครไม่อยากดูก็ไม่ต้องดู ไม่ต้องไปซีเรียสเขาจะติปล่อยให้เขาติไปเถอะกูไม่สนใจอะไรทั้งนั้นแหละ เพราะกูก็ไม่ได้ฟังติกูไปกูก็ไม่รู้เรื่อง อยากติกูเดินมาติกูต่อหน้านี่ ติลับหลังกูไม่รู้เรื่องหรอกกูจะรู้เรื่องอะไรกูไม่ได้มีเวลาฟัง กูจะเอาเวลาที่ไหนมาฟังก่อนเวลากูจะพักผ่อนจะไม่มีพรุ่งนี้กูตื่นตีสาม เดินทางไปนครศรีธรรมราช มึงว่ากูมีเวลามานั่งฟังชาวบ้านด่ากูเหรอไม่มีหรอก เสียเวลากลัวเวลาไปใช้ชีวิตกูมีมีคุณค่าไม่มีเวลามานั่งให้ค่าการด่าของใคร ชีวิตพวกมึงก็มีคุณค่าอย่าไปให้ค่ากับคำด่าของใครจำไว้ ชีวิตมึงมีค่ากว่าคำด่าของชาวบ้าน ชีวิตมึงมีคุณค่ามากกว่าคำใส่ร้ายป้ายสีนินทาชาวบ้าน ชีวิตมึงมีคุณค่ามากกว่าคนใส่ร้ายป้ายสีดีสีตีเป่าเสียสี ยุยงตะแคงด้วยคนชาวบ้านเขาตีกันต่อยกันทะเลาะกันชีวิตมึงมีคุณค่ามากกว่าคนที่พูดแบบนั้น ชีวิตมึงมีคุณค่ามากกว่าคนที่ด่ามึงเกลียดมึงติมึงนินทาว่าร้ายมึงใส่ร้ายป้ายสีมึงตำหนิติติงมึง ด้วยเจตนาไม่ดีนะเจตนาดีควรอนุโมทนาเจตนาไม่ดีก็รับผลของการกระทำ ชีวิตมึงมีคุณค่ามากกว่าคนพวกนั้นชีวิตกูก็มีคุณค่ามากกว่าคนพวกนั้น ดังนั้นกูไม่จำเป็นต้องสนใจเพราะชีวิตคนที่กูต้องไปสอนธรรมะมีค่ามากกว่าพวกมัน คนที่กูควรจะการสนใจคือคนที่ได้ฟังธรรมจากกูต่อหน้าต่อตาก็ดีต่อการไลฟ์สดก็ดีชีวิตคนพวกนี้มีคุณค่ามากกว่าคนที่ด่ากู เพราะอะไรเพราะมันฟังกูไงมันเลยมีคุณค่าสำหรับกูมากกว่าพวกมัน แต่ส่วนใครจะฟังพวกมันที่ชอบด่าชอบติ ชอบใส่ร้ายป้ายสีชอบเสียดสีก็ฟังไปเชิญ มันก็มีค่าสำหรับมึงแค่นั้นเองแต่กูไม่สนใจของพวกนี้เสียเวลาชีวิต กูไม่มีเวลามานั่งดูใครด่ากูหรอกเสียเวลา มึงจะไปนั่งฟังคนด่ามึงทำไมวะ กูถามแค่เนี้ย เพื่อ ไม่ต้องไปฟังเขาด่ามึงเขาด่ากูมึงไม่ต้องไปฟังเสียเวลามึงฟังมันมันก็พูด มึงไม่ฟังมันมันจะพูดให้ใครฟังอ่ะ ก็มึงไปฟังมันเองอ่ะมันก็เลยพูดไม่หยุดไงมึงอยากให้มันหยุดพูดใช่ไหมมึงเลิกฟังมาสิมึงเลิกฟังมันได้เมื่อไหร่มันก็หยุดพูดมานั้นอ่ะ เพราะมันไม่รู้จะพูดกับใครไงมันจะพูดกับใครทุกวันนี้ยังไม่มีใครฟังมันเลย คนเข้าไปดูมันทีสี่สิบห้าสิบคนมึงว่าใครฟังมันอ่ะ อีคนที่ฟังมันสี่สิบห้าสิบคนหกสิบหกสิบ หกสิบเจ็ดสิบคนใครฟังมันอ่ะก็มึงไง มันจะมีใครก็มีพวกมึงนะไงเข้าไปสารแหนฟังเขาอ่ะนะ มึงไปฟังมันเองก็คนที่ดูมันตาแดงๆอยู่กับพวกมึงเท่านั้นน่ะ มึงเลิกดูมันสิมึงเลิกดูมันจะมีใครดูมันกูถามแค่เนี้ย คนเกลียดกูเขาก็มีเวลามานั่งดูไอ้พวกนี้มาเพ้อเจ้อไร้สาระไปฟังสิ่งที่มีประโยชน์ดีกว่า คุ้มค่าทุกนาทีดูทีวีสีช่องสาม คุ้มค่าทุกนาทีของมึงมาดูกูนี่ไม่ต้องไปดูพวกมันเรามานั่งด่ามึงต้องดูกูสอนธรรมะไม่ใช่ไปนั่งดูมันด่ากู แล้วก็เก็บข้อมูลจะเกลียดจะโกรธจะอาฆาตพยาบาทมาร้ายมันยังไงดีมาดูกูนี่กูกำลังสอนธรรมะ ไม่รู้ทำอะไรมึงก็ไม่ต้องไปเสียเวลาดูมันมึงไปดูย้อนหลังกูโน่น ไม่ใช่เอาเวลาว่างไปนั่งดูมันด่ากูอยู่ได้ แล้วก็นั่งเดือดดาล นั่งโกรธนั่งเกลียดนั่งอาฆาตพยาบาทมาร้ายมึงสร้างอกุศลในใจไปสร้างทำไมมึงไปทำสันดานเลียนแบบพวกมันทำไม เนี่ยสันดานกูสอนไม่ฟังเอาเวลาไปฟังอย่างอื่นที่เป็นประโยชน์โน่น กูไม่ได้เจาะจงด่าใครนะกูพูดได้ฟังว่าไม่จำเป็นต้องไปฟัง และจริงๆอย่างปู่มหามุนีเนี่ยกูคุยเคลียร์กันแล้วกูไม่ติดใจเอาความอะไร เขาก็ไม่ติดใจเอาความอะไรต่างคนต่างใช้ชีวิตไปสามารถวิพากษ์วิจารณ์กันได้ตามปกติกูไม่ได้ทะเลาะอะไรกับปู่ปู่มาขอโทษกูจะจริงใจไม่จริงใจกูไม่สนใจเพราะกูไม่ได้โกรธปู่อยู่แล้ว แต่เมื่อปู่มากูก็ต้อนรับปู่ไม่มาก็จะมาตอนไหนกูก็ต้อนรับได้หมดเลยกูไม่เคยมีอะไรกับปู่เลย และกูไม่มีอะไรกับใครด้วยประเด็น กูไม่พูดถึงใครเท่านั้นแหละ กูเหนื่อยใครจะด่ากูด่าไปเลย ซื้อหนังสือด้วย ตะกร้าหน้าโปรไฟล์กูขี้เกียจปากตะกร้าเหนื่อย หนังสือ สามหกศูนย์ไป ซื้อ เงินรายได้หนังสือเข้ากองกลาง กองกูไม่มีมีแต่กองกลาง กูจะบอกให้จริงๆปู่เขาเป็นคนดี ไม่มีอะไรแต่บางทีโดนคนเสี้ยมโดนกระแสลากไปโดนกระแสพาไปแค่นั้นเอง มึงไม่ต้องไปว่าเขาหรอกเขาปกติ ไม่มีอะไรหรอกเขาก็วิพากษ์วิจารณ์ไปตามเหตุตามปัจจัยกูเห็นจิตใจเขาลึกๆอ่ะเขาก็จิตใจดีแต่แค่โดนเสี้ยมโดนยุแยงตะแคงรั่วโดนอะไรสารพัดจะโดนไปแต่การแสดงความเห็นของแต่ละคนมันมีสิทธิ์ในการแสดงความเห็น แค่นั้นเลย กูไม่มีอะไรกับปู่เลย happy ดีกูจะส่งน้ำพริกไปให้ปู่ด้วยซ้ำ เดี๋ยวกูจะส่งน้ำพริกไปให้ปู่หน่อยเพื่อปู่จะแสบปากจะหยุดพูดบ้างนะ แซวเล่นนะปู่นะ ไม่ใช่ออกตัวให้หยุดให้หยุดด่ากูหยุดด่าคนอื่นทั้งหมดนี่แหละเอาน้ำพริกไปกับกำกับปากไว้หน่อยจะได้เผ็ดๆไม่ใช่กูส่งน้ำพริกไปให้ยิ่งด่าแซ่บกว่าเดิมนะ ด่าให้น้อยลงหน่อยกูด่าคนเดียวพอแล้วคนอื่นไม่ต้องมาด่า เดี๋ยวส่งน้ำพริกไปให้ ใครติดต่อปู่มหามุนีหน่อยแอดมินได้ยินอาจารย์ไหมติดต่อปู่มหามุนีหน่อยเดี๋ยวจะส่งหนังสือกับน้ำพริกไปให้ ตั้งใจจะให้นานแล้วแต่ลืมมันไม่มีเวลาเวลามันยุ่งเดี๋ยวจะส่งไปให้ เดี๋ยวส่งไปให้หมดเลยติดต่อคุณเอิญวัดใหญ่ด้วยแล้วก็คุณ อะไรวะ ดูสิเมื่อวานนี้ยังเข้าไปพูดในเรือนจำอยู่เลย อีกคนนึงอ่ะที่ดังๆเหมือนกันนะเอิญวัดใหญ่แล้วใครคนนึงนะหลังพระนครเออ กูจำชื่อใครไม่ได้เลยลืมหมดเดี๋ยวส่งไปให้ อาจารย์เราไม่กินเนื้อวัวมาสามสิบปีเพราะบน